สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคน25 กรกฎาคมครับวันเกิดแอ็ดดี้ครับวันนี้นะครับขอบพระคุณสำหรับ ทุกคำอวยพรนะครับ ตอนนี้เรากำลังสิไปปล่อยปลาพี่น้องบรรยากาศฝนตกเบิดมือเลยตอนนี้มาซื้อปลากันนะครับกับพี่วิเชียรแกก็จะไปปล่อยปลาเหมือนกัน ไม่จะทายไก่กูเนาะ
เอานี่ถุงหนึ่งนะครับ
ว่าแม่น
อันนี้ถุงหนึ่ง 10 ตัว 300
มันก็เห็นทุกลูกคุมขนกูบดเอารถ
อันนี้ ถุงกระบาท
พี่น้องข่อยก็บ่ค่อยรู้เรื่องป่าปานใดเด้เขาบ่รู้ว่า
อันนี้ถุงหนึ่ง เอาอันนี้ถุงหนึ่งยัง
ป่าอีหยังมันคือป่าอีหยังอะนะ
เอานี่สามตัวปล่อย
แนะนำแน่ได้บ่ครับ แม่เอี้ย
ปลาจะไหนครับ
บ่กันแนะนำว่าอันเขาปล่อยป่า <laughs> เขาชื่อปกติเขาชื่อเอียน อันนี้จะเป็น เอียนเหรอเนาะ
อันนี้
โอ้ อีกเว้ย
อย่าวีนอย่าวีน
อย่าวีนอย่าวีนไม่ดีอย่าวีน
อ๋อวันนี้วันเกิดจะไม่วีน
เออวันเกิดห้ามวีน
จะไม่วีน
แอดดี้ จับไปถุงทุกคนนั่น
เอาไหม
จับไหม
ตัวอะไรเนี่ย
เอียนปลาไหล
อ๋อนี่เหรอฉันก็เรียกว่าปลาไหลอ่ะ
เออ เหมือนใครเหรอ ไหล เออ
ขายจังไหนหนึ่งโลจังไหน
คนขายเลย
อันนี้ถ้าเป็นถุงถุงละ
9 ตัว 100
300เนี่ยวิเชียนเอาแล้วนี่
อ๋อถุงละ300
เดี๋ยวอัน
ปกติเขาต้อง
บลูคือปล่อยไปหมดเลยเดี๋ยว
ชอบปลาแล้วก็ปล่อย
ห
ฮะ
ชอบปลาอะไรก็ปล่อยเดี๋ยวไปเอาปลาช่อนก่อนปะ
แอดดี้นี่มันปลาบึกนี่ปลาใหญ่นะ
เป็น10 โลก่อน
ปล่อยพวกนี้ได้ไหม
ได้ดิเอาได้ปลา
ได้ อันนี้ปลาตกอะไรสักอย่างนี่แหละ
ถ้าจะปลายี่สกอยู่
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเขาไปเดินไป
วันเกิดครับ อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวผมกลับมาเอานะไปดูปลาช่อนก่อน
ถุงละ100 บาท100 ตัว ผมเอา
ถือว่า
ผมฝากไข่ร่มเลยนะครับ
10 ถุง ถุงละ100ใช่ไหมเอา10 ถุงไปเลย เอาไปเลย10 ถุง ผมจะปล่อยถุงหนึ่งนะครับแต่ว่าอีก9 ถุงนะคือผมจะเอาไป
แอดดี้ซื้อกี่ถุงนะ
หมกกิน ฮะ
ซื้อกี่ถุงนะ
ไอ้นี่ซื้อ10 ถุงครับ
ซื้อปลาอะไร ก็นั่นไงเรา
อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับผมนะครับขอให้ทุกคนได้บุญด้วยกันนะครับสำหรับคนที่อวยพร แล้วก็สำหรับคนที่แบบ ให้ของขวัญให้รางวัลนะครับแล้วก็ให้เค้กด้วย เอาปลาอีกอย่างอีกครับพี่น้อง
หน้าปลา
เอา ปลาเล็ก10 ถุงแล้ว ฝากร้านหน่อยครับคุณแม่ โอ้ยคุณแม่จะไหนคุณพี่เหรอเนาะ
แม่ก็ได้ค่ะ
<laughs> อันนี้ผมซื้อปลาดุกนะครับเพิ่มอีก500 บาทแล้วก็ปลาอะไรนะ ปลาเอี้ยก็ ปลายี่สก ปลายี่สก10 ถุง นะครับ
ขอให้เฮงตลอดปีนะครับ
ขอให้เฮงตลอดปีครับเนี่ยเจ้าของร้านอวยพรให้ด้วย
สุขสันต์วันเกิดด้วย
ปังมาก
ครับอ่ะ รถเราคันนี้นะ
ใช่ครับ
ช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกัน
ร้านวันเกิดเลย
เบิร์ดบนอเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ข้างในเลย
อ่ะขอบคุณมากนะครับหนักไหม กับมันเกิดขึ้น
น่าจะพบเป็นอย่างมั้ง
ผมมาผมเอาไว้ทั้งหนาพี่ไอ้สั่งกี่ถุงอ่ะ
5 ถุง 6 ถุง
5 ถุง 6 ถุงมันติดพ่อวะน่ะ
นี่เอาไปนี่มันมีถุงน้อย2 ถุงถุงใหญ่4 ถุง
เพราะงานขอเสียวของไว้ทั้งหนาแม้มันถูกพ่อกันปะ
อันนี้ยัดไปก่อน
ในนี้ที่กัน ที่ลองบ่ไหล
มันยาวมันไหล
เขาจะไปเปิดที่ไหนนี่ บ่ไหลครับบ่ไหล
มันก็ปัด
ตั้งที่บ่ไหลเขาตั้งพายยังไหลครับปาก หน้านี่บ่ไหลครับรับประกัน ครับเปิดลงเลย ครับผมบ่หนีครับบ่หนีมันอยู่ไกลอยู่ครับ
โอเคครับ
ครับผม
ฉีกเลยบอกฉีกเลย
เหรอ
มันจะได้ทำใจเรา อันนี้ปลาอะไรนะพี่ไอ้
อันนั้น
ปลายี่สบ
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 ปลายี่สบประสบความสำเร็จ ปลายี่สบบ้านเฮาน่ะก็นี่หลาย
น้องฤทธิ์มานี่
น้องฤทธิ์อย่าวิ่ง เขาจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในชีวิต
ไปหนึ่งสองสามโอ้
อย่าหาเหตุอย่าหา
อันนี้ปลาไหลครับผม
ปลาไหล ไหลลื่น
ขอให้ชีวิตเราไหลราบลื่น
ตาม
เงินไหลเข้ามา
เงินไหลน่องท่องไหลมาล่ะเขาว่า
อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับผม เอ้าก็ไปซื้อหอยมากอ่ะ
โอ้โหปล่อยไปแล้ว
เดี๋ยวปล่อยปลาเสร็จผมจะลองให้หัวอาหารปลาดูว่ามันมีปลาหรือเปล่า
นี่เพราะตรงนี้เป็นเขตอภัยทานของหน้าวัดหลวง
อันนี้ปลาทองปะวะ ใช่ไหม
ยะฉีกถุงคือแอดดี้นะ
นี่บ่
เออ
โอ้ อ่ะไอ้ดิอ่ะ
เจ้าของร้านเขาก็ใจดีมากเลยนะครับแถม
แมนครับแถม
มาก
เพื่อแถมคอมมิชชั่นพร้อมอันปลาตัวอันตัวหนึ่งน่ะ ไว้ถุงหนึ่งน่ะปลาอีสบถุงหนึ่งผมอ่ะ
ขอบคุณไอ้ไส้ครับ
มา
มาแกะซอย
แกะซอยครับแกะซอย
พอตอนนี้เขาต้อง มันทำเวลาดิ
อัน
เร่งรีบเพราะว่าฝนตก
ฝนมันตก
ตกขั้นฝนบ่ตกนี่สิบรรยากาศก็สิดีกว่านี้อยู่
จะได้มี feel ถ่ายรูปกันดี
แมน
อันนี้ไม่รู้ว่าวันนี้ได้รูปหรือเปล่าไม่รู้
ยังบ่รู้เลย